ผู้หญิงจูบกับผู้หญิง ไม่มีใครคิดจะเหลียวมอง แต่พอจุ๊บฟันที่เพื่อนของฉัน สังคมบอกว่ากูเป็นเกย์สวัสดีครับผมชื่อโอมจากช่อง NPM L ครับพวกคุณนี่ชอบอะไรแบบคินๆกันอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยโอ้โหเนี่ยพันวิวเนี่ยโอเคจัดไปวันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับบางอย่างในวัยเด็กของผมผมจำความได้ว่า ผมได้เล่นเกมหนึ่งที่ลงเกมให้ในคอมเครื่องแรกของผมเกมมันชื่อว่า Beach Head ซึ่งเป็นเกมที่ผมไม่รู้เนื้อหาของมันมันเป็นยังไงเพราะว่าเราเป็นป้อมปืนที่ต้องยิงศัตรูที่ผ่านเข้ามาครั้งแรกเลยที่ผมเกิดอาการ motion sick เพราะเกมนี้และทำให้ผมโตขึ้นมาเนี่ยผมมีภูมิต้านทานเกี่ยวกับเกม FPS มาโอเคแต่มันจะสั้นเกินไป ผมจะถามคำถามบางอย่างที่ทำให้คุณนั้นต้องสงสัย ข้าวมันไก่ของคุณนั้นน่ะใส่สับปะรดหรือเปล่า <laughs> คือมีเหตุการณ์หนึ่งพ่อผมนั้นซื้อข้าวมันไก่มาให้ผมผมจึงเปิดกล่องขึ้นมาผมก็เห็นข้าวไก่แล้วก็แตงกวามันก็ปกติเนาะในเมนูนั้นแต่ผมเห็นบางอย่างในเมนูนั้นนั่นก็คือสับปะรด1ชิ้นมันอยู่ในข้าวมันไก่ผมไม่เข้าใจจริงๆเลยว่ามันอยู่ในนั้นได้ยังไง <laughs> ผมก็ไม่เคยถามพ่อว่าพ่อไปซื้อร้านไหนมันก็แบบความรู้ต้องห้ามอะเนาะเราก็อยากลองอ่ะเราก็กินไปอ่ะไม่ก็ไม่เห็นเข้ากันเลยอ่ะทำไมอ่ะ <laughs> โอเคผมจะเข้าเนื้อหาแล้วตอนเด็กๆนั้นผมเป็นเด็กโปกคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตแบบว่าอยู่แต่บ้านไม่เคยไปไหนมาก่อนแต่ผมไปรู้จักร้านเกมเพราะพ่อพาผมไปตอนนั้นผมรู้สึกแบบว่าผมไม่สามารถจินตนาการออกมาได้ว่าเชี่ยที่นี่มันที่ไหนเนี่ยผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยโอเคแล้วทีเนี้ยผมก็เลยลองใช้บริการร้านเกมแล้วผมก็เป็นเด็กร้านเกมที่เกาะเบาะเพราะผมสมัครเมลไม่เป็น <laughs> ผมสมัครรหัสเกมไม่เป็นจะต้องให้เจ้าของร้านมาสมัครให้แต่ผมก็ลืมรหัสอยู่ดี <laughs> ทีเนี้ยผมก็ไปร้านเกมแล้วผมว่าจะเข้าร้านเกมทุกๆ1อาทิตย์เพื่อเล่นเกมช่วงนั้นมันก็15 บาทต่อชั่วโมงอะไรอย่างนี้ผมก็เลยเช่ามา5ชั่วโมงผมก็เล่นเกมไปนู่นนี่นั่นก็ทั้ง PB Audition หรืออะไรอย่างนี้ผมก็ เพลินๆแม้ว่าผมจะเล่นไม่เก่งหรืออะไรอย่างนี้เพราะผมยังอายุน้อยตอนนั้นผมยังอยู่ป.6 อยู่เลยที่เล่นเกมและผมไปเจอบางอย่างที่ผมนั้นสะดุดตานั่นก็คือ Steam ซึ่งผมแบบเอ๊ะมันคืออะไรผมเลยเข้า YouTube และผมไปเจอเกมหนึ่งที่ทำให้ผมนั้นเปิดโลกและรู้จัก Steam นั่นก็คือ Team Fortress 2 ซึ่งตอนนั้นผมได้ดูตัวอย่างของเกม ตอนนั้นผมมีมิตรสหายในร้านเกมด้วย แต่ผมจำชื่อไม่ได้ เหมือนแบบว่าเขามานั่งดูข้างๆผมแบบรุ่นเดียวกัน ก็น่าจะแบบป.6 ใช่ไหม ก็มานั่งดู เฮ้ยเกมอะไรอะเกมอะไรอะโอ้พี่ เฮ้ยเกมเนี้ยโคตรดีเลยว่ะ เฮ้ยผมเคยเห็นมันอยู่ใน YouTube เนี่ยดูนี่ดิ ผมก็นั่งดูไป ผมก็ไปเจอ trailer ที่ทำให้ผมแบบ ว้าว เชี่ย trailer แม่งโคตรเท่เลยว่ะ แล้วหลังจากนั้นผมก็ลองโหลดและสมัครอีเมลดู ผมก็แบบยอมโหลดเกมนั้นมา ซึ่งมันโหลด 4 ชั่วโมง แล้วผมเช่าอินเทอร์เน็ต 5 ชั่วโมง นั่นผมจึงลงทุนโหลด 4 ชั่วโมง เพื่อให้ได้เล่นเกม เชี่ยนี่ 1 ชั่วโมง <laughs> แล้วแบบว่าเป็นเกมที่ผมรู้สึกแปลกประหลาด เป็นเกม FPS แรกที่รู้สึกว่า เฮ้ย แม่งแบ่งตัวละครได้ชัดเจนแบบมากๆ มีคลาสของมันแต่ละคลาสซึ่งไม่เหมือนกันสักตัว และ main หลักของเกมเนี้ยคือยุทธวิธีแล้วก็เทคนิคการยิง ซึ่งมันก็มีหลายแผนที่ที่ผมเล่น ตอนนั้นน่ะมันยังไม่มีโหมด casual ในเกม Team Fortress 2 มันยังแบ่งเป็นเซิร์ฟเวอร์ของ community ที่เขาสร้างขึ้นมา ที่เขาอาจจะเช่าขึ้นมาอะไรประมาณนี้ แล้วผมก็เข้าไปจอยเซิร์ฟเวอร์ ซึ่งตอนนั้นน่ะเป็นเกมที่แบบว่าเห็นคนหมู่มากเยอะมากๆ ประมาณ 20 คนใน map นั้น มี map หนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกสนุกกับมันมากๆ นั่นก็คือ map Surf Surf คืออะไร map Surf ก็คือเป็น map เป็น map ที่ไม่ได้เป็น official เป็น map ที่เราต้องสไลด์ผ่านนู่นนี่นั่น แล้วทั้งสองฝั่งสามารถเปิดไมค์คุยกันได้ และผมได้ยินประมาณนี้
Swear to fucking God, bro, his ass. Dude, I swear to God, I'm gonna take this guy out on a nice dinner.
โอเค เกมเนี้ยมันมีดียังไง ผมจะตอบให้คุณฟังว่าเกมเนี้ยมันมีทั้งหมด 9 คลาสตัวละคร แล้วก็จะแบ่งเป็น 3 ประเภท ฝ่ายบุก ฝ่ายป้องกัน และ support และตัวละครนั้นก็มีหน้าที่ของมันเฉพาะเจาะจง และฝ่ายบุกก็มี 3 ตัวละคร Scout Soldier Pyro ฝ่ายป้องกันจะมี Demoman Heavy Engineer ฝ่าย support จะมี Medic Sniper แล้วก็ Spy ซึ่งอาวุธอ่ะจะไม่สามารถใช้ข้ามคลาสได้ จะใช้เฉพาะของมัน แต่ว่าความสนุกน่ะมันอยู่ตรงนี้ ตัวละคร Scout มันสามารถกระโดด 2 ครั้งได้ และมันวิ่งเร็ว ส่วน Soldier นะฮะก็ตามชื่อนะฮะมันคือทหาร เป็นทหารที่ถือ Rocket Launcher คุณงงใช่ไหมว่ามันเอามาทำอะไร ใช่ มันเอามายิงอ่ะไออาวุธหลักของมันคือ Rocket Launcher อันนั้นน่ะแหละที่มันถือน่ะ เห็นมาโคตรงงเลย เกมบ้าอะไรวะทหาร ถือ Rocket Launcher ออกสนามรบ โอ้แม่งโคตรแปลกประหลาดเลย แล้วก็ Pyro ก็มันเป็นตัวปืนไฟ Demoman ระเบิด โอเค โคตรเท่ Heavy ถือ minigun ก็คือปืนใหญ่ Engineer ก็ตามชื่อนะฮะ ก็เป็นวิศวกรที่สร้างป้อมปืน Medic หมอ heal Sniper ซุ่มยิง Spy อาวุธมันคืออะไรรู้ไหม นาฬิกาล่องหน และมีดจิ้มหลังคุณตายภายในครั้งเดียว ไม่ว่าเลือดคุณจะเยอะแค่ไหนนะเป็นเกมที่แบ่งได้ชัดเจนมากๆ และผมก็สนุกกับมัน ถ้าคุณเรียนรู้ความผิดพลาดของเกมเนี้ย โอ้ ฉันทำพลาดว่ะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาใหม่ คุณก็จะรอเกิดใหม่ และคุณก็จะไปสู้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งระบบเกมมันเป็นอย่างนี้ มันทำให้เกมรู้สึกสนุกไปในตัวมัน และเป็นวัยเด็กที่ผมสนุกกับมันมาก จนไปเจอเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้ผมสับสน นั่นก็คือเซิร์ฟเวอร์ล่ม ตอนนั้นผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร ผมอ่านอังกฤษไม่ออก <laughs> ทีเนี้ยผมก็ตีโพตีพายว่า เชี่ยอีเมลกูมันเสียว่ะ กูต้องสมัครเกมใหม่อ่ะ <laughs> อะไรเงี้ยเกม เพราะว่าเกมเนี้ยมันมีการ drop ของ drop ของมันก็จะได้อาวุธแต่ละตัวมาใช้อะไรงี้ ผมเสียดายมากอะไรเงี้ยที่แบบของผมหายอะไรเงี้ย ผมเลยสมัครเมลใหม่ พอสมัครใหม่ แล้วผมก็ได้รู้ทีหลังว่า อ๋อเซิร์ฟเวอร์ล่ม แล้วผมก็ลืมรหัสเก่านั้นไป <laughs> ผมลืมรหัสเก่า แล้วไงต่อ ทีนี้ผมก็ไปเจอ nostalgia ของเกมนี้ นั่นก็คือแอนิเมชันครับ
Holy duty. Oh, that's
ใช่ เกมนี้มันมีแอนิเมชันซึ่งในยุคนั้นที่ผมเล่น ผมยังไม่เคยเห็นเกมไหนที่ทำเป็นแอนิเมชันโดยจากผู้เล่นที่ทำเอง ซึ่งเขาเรียกว่า SSM หรือ Source Filmmaker นะ Source Filmmaker คืออะไร มันก็คือโปรแกรมที่ทำแอนิเมชันผมก็เคยมาใช้ และผมก็เรียนรู้การใช้แอนิเมชันจากโปรแกรมนี้ก็ใช้ยากอยู่เหมือนกัน แต่ก็สนุกดี แล้วผมก็ไปเจอคลิปพวกนี้ คุณลองไปหาดูมันสนุกมาก เดี๋ยวผมจะเปิดตัวอย่างให้ดู และนั่นก็คือแอนิเมชันทั้งหมดที่ผมไปเจอมาในช่วงเวลานั้นเป็นตอนเด็กที่ หอมหวานมากๆนะฮะและปัจจุบันผมก็ยังเล่น Team Fortress อยู่นี่ผมอายุ 23 แล้วอ่ะผมยังเล่นเกมนี้อยู่เลยอ่ะโอ้โหเกมแม่งเชี่ยวัยเด็กของผมไม่เสื่อมคลายแต่ว่าด้วยอัปเดตหลายอย่างมันก็เกมมันก็ดูแผ่วไปบ้างแต่ผมเชื่อได้เลยว่ามันก็ยังมีคนเล่นอยู่เกมมัน10 กว่าปีแล้วมันยังมีคนเล่นอยู่อ่ะเล่นเยอะด้วยนะเห็นป่ะเนี่ยเล่นโคตรเยอะเลยอ่ะโอ้โห ก็ขอบคุณ Team Fortress นะฮะที่ทำให้ผมนั้นเป็นเด็กติดเกม มาถึงปัจจุบันนี้แม้ว่าผมจะเล่นเกมน้อยลงไปบ้างเพราะว่าส่วนใหญ่ผมว่าจะเน้นทำงานหรือกิจกรรมงานอดิเรกเยอะกว่าก็ตามแต่ก็ยังกลับมาเล่นอยู่ไม่เคยเบื่อเลยฮะก็ขอบคุณมากครับเกมนี้ทำให้ผมสมัครเมลเป็น <laughs> ใช่ผมสมัครอีเมลเป็นแล้วผมก็ใช้ Steam มาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ขอบคุณครับ ก่อนที่คุณจะไปผมจะถามคำถามบางอย่างเกี่ยวกับคุณนะครับว่า ข้าวมันไก่ใส่สับปะรดได้หรือเปล่า <laughs> ไอ้สัตว์เอ้ยโอ้ย